เอาละวันนี้นะครับเราจะลุยไปด้วยกันครับตลอดครับทั้งงานการแข่งขันนะครับ Arena of Valor Premier League สองพันยี่สิบสาม
ครับผม
ครับ Semi Final คู่ที่สองครับระหว่าง วี จี เอ็ม เจอเบคอนไทม์
ใช่ฮะแล้วเนี่ยพรีเคนนะปรากฏตัวแล้ว
นี่แล้วมาในร่างนี้โอ้โหบอกเลยว่าฮิตมากครับนี่ต่อยกันใส่หนึ่งทีตอนแรกนี่เกมเมื่อกี้ก็เกือบจะได้หนึ่งตัวก่อนเลยนะเบคอนไทม์
นะ โอ้ยเจ็บเจ็บ ใช่ แต่เป็น draft ที่กดดันเทนอยู่ประมาณนึงเลยนะเพราะเทนจะไปเปิดมั่วก็ไม่ได้นะครับตัวโป๊กเยอะนะครับ
ใช่ครับ
อืม
จะโดนลากมาแต่เทนนี่
ขอไถก่อน
ลากคีป
ไถเคลียร์
นี่ไงหลอกหลอกก็เคลียร์คีป
โอ้ย โอ้ยโอ้ย น่แต่ยิงคนนะเออเมื่อกี้เล็งคน
เอ อ ปกติเนี่ยเขาจะเน้นเคลียร์คีปก่อน
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่ครับ
ครับแต่มันเป็นความแข็งแกร่งของ
อืม
ยู เอ นะถ้าเกิดว่ามีโอกาสในการได้ยิงแล้วโดนเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วดูด้านล่างครับใส่ดัวใส่เดียวอุ้ย
โอ้โหอุ้ย นี่ฮะโจ๊กเกอร์ยิงยับยับแล้วคิมมาตัดเข้ามาแชบแชบ
เฮ้ยคิมคิม ปึ๊บ วับ
โอ้
เจอพัดตัดเข้ามาตรงกลาง
เฮ้ยแล้วตรงนี้อัมมันพีนะครับโดนตามติดครับแต่ข้างหน้าไม่มีใครอัมมันพีก็รอดไป
ครับโอ้ยตรงกลางนี่แวะมาช้อนทีเผลอแล้วสิ่งที่น่ากลัวของราสก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามเผลอนะครับเวลามาป่ามาแท็กเลนอะไรเงี้ยนะฮะถ้าไม่ระวังจะเจอโดนเอาได้นะอืม
อ่าและ และพุ่มที่เราไม่ได้เช็ค
คุ้มกินคน
อืม
เออ
น่ากลัวมากๆ
ฉายามวยนะเออนะฉายาต้นตำรับคุ้มกินคนนะครับ
เออมวยจะพาคุณซวยและยิงป้อมฟรีที่ด้านล่างครับหวาน
โอ้แต่เลนนี้ไวโอเล่นยากเหมือนกันนะ
แต่ข้างบนครับมากี้บอกอีกมาดิครับแน่
เลยเลย เอาดิ
jungle style เหรอไม่สู้นะครับเก็บเทลแท็กด้านหลังก่อน
ยีน่าบอกรอสี่ก่อนนะครับตอนนี้ฉันไม่ยุ่งอะไรครับ
ใช่ครับฉันไม่เล่นด้วยนะและกวงไห่ครับออกจากป่ามาไม่เวลสี่ครับ แสดงว่าอาจจะโดนตัดหลุมไป
ครับเนี่ยนะ
และเคลียร์ก่อนครับฝั่งของเบคอนไทม์และไปละ
เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเดินก่อนนะครับตามหลักสูตรนะ แต่ว่าทาง วี จี เอ็ม ก็ไม่ได้รีบเดินอะไรนะครับค่อยๆเดินเลี้ยงให้หยานฟาร์มนะครับ เราดูจากสัญญาณการเดินนี่คือรอด้านบนแล้วคงไม่รอยุ่งอะไรกับมังกรนะ
แล้วมากี้ก็ไม่ได้ว่าไปสุดนะครับแค่มาเดินเดินดูว่าเขาเปิดอะไรหรือเปล่า
ครับเป็นสัญญาณว่า วี จี เอ็ม ไม่ได้อยากรีบเล่นขนาดนั้นครับจารย์วิน ก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ
ธรรมดาครับมีหยานรอเลดไวโอเลตยังไม่มีของ
ครับอาจจะซ่าก็นะอันตรายนะครับ
อยากจะซ่าแต่ว่าอัดการ์ดมาน้อยครับและดูครับโดนลากเข้าไปในป้อมครับสำหรับเต่าเอ็กครับแต่ว่ายังกระโดดหนีออกมาได้ครับแล้วเขาเกี่ยวไม่ติด
ครับผมก็เทได้สวยครับสำหรับฮานะ ทำให้เต่าเอ็กซ์นั้นเจ็บพอสมควร
ใช่ครับกดดันไปก่อนนี่ครับยิงใส่พอเห็นว่าเขาใช้อันติไปแล้วครับยิงต่อยิงใส่ยิงอีก
เออยิงไปก่อน จั่วจั่ว จั่ว โอ้ย
และกดท่าสองเออมาดิครับ
แม่เอาสดด้วย แม่มันซนจริงๆเลยแกรี่คนนี้
นี่ยังไม่มี อาร์ อี ของอาร์มันพีเข้ามาช่วยด้วยนะครับ
ครับ jungle ขออภัยครับ
ฮาน
jungle ทั้งสองฝั่งยังเลือกที่จะฟาร์มกันอยู่นะครับ มารอดูกันครับ
ครับ ตัดมาหนึ่งทีโอ้โหละหานเริ่มเจ็บแล้วนะฮะ
อุ้ย เจ็บมาก เพราะ ยู เอ มันแรงทั้งเกมนะครับขอแค่โดนเท่านั้นนะ
ขอแค่โดนจุดตัดเอ้ยนี่ไงครึ่งหลอดโอ้โหเขาพยายามจะเทรดครับ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยโจ๊กเกอร์มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามี support มาเลี้ยงอะไรนี่ก็คือเล่นมันเลยนะครับแหมเล่นได้ยันป้อมเลย ยังไม่สัญญาณการเถียงอะไรจาก วี จี เอ็ม เยอะเท่าไหร่ครับเล่นประคองเกมมากกว่านะ
ใช่แล้ว
ซึ่งอาจจะเป็นผลดีกับเบคอนไทม์เพราะว่ามันจะกลายเป็นเกมเซจะเล่นสบายนะครับ แต่พอเกมสบายก็ทำให้ทุกคนเจ็บหมดนะครับตามสไตล์ของยูเอ ด้านล่างมานะครับอาร์พีโผล่ตัวมาก่อนเลยนะครับ ขอเคาะสักหน่อยไหมป้อมเคาะแล้วนะ
ใช่ขอเคาะถ้ามีคนมากันก็บอกเลยว่าคนกันนี่แหละนะฮะที่จะเลือดลดเร็วกว่าป้อม
เคาะเยอะด้วย แล้ว เวนซี่คิดเหมือนผมไหมเขาจี้ฮานหนักมากเลยครับเขาทำให้ฮานโยกไปโยกมาเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ ไปแล้วจ้า
อืม
เฮ้ยแล้วจ้าเอ๋มีคนมาตัดป่าโอ้โหเต่าเอ็กไถไปไม่โดนครับ
เฮ้ย ง่อย ครับ จี้ฮานหนักมากเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับโอ้ด้านล่างนี่โอ้ยเราฟิกใส่ครับข้างล่างครับ
ข้างล่างมาเล่นกับตัวของหมูหวานกด flicker หลบไปได้ครับ
ครับพลิกแรกพลิกนะครับข้างบนครับ
และมาตรงนี้เจอเบิร์ด แอล บี กลางทางครับและลง skill ใส่ครับอาร์มันพีครับเก๋าใส่เบิร์ด แอล บี กดท่าสองพยายามจะวิ่งหนีมาร์กี้อยู่ใกล้ๆครับและมาลิสเกียร์คีปเลนบนนะมาร์กี้ต้องไปรับก่อน
ครับแต่ไม่เสียเหมือนกันนะสำหรับทางตัวอุดาล่าครับมารับสองครับหมูหวานแต่ยังรับอยู่รับอยู่
อุ้ย ใช่ครับ
รับอยู่ แล้วมีเทนมารอดูเผื่อมี backup นะครับ
เกมนี้เงินสูสีนะครับไม่ได้ขาดอะไรกันมากเพราะยังไม่มีสกอร์แรกเกิดขึ้น
เอ้ยทีเผลอ
และเล่นกับฮานตรงนี้ยิงใส่ยิงใส่ครับแล้วเต่าเอ็กซ์พ่อคิดสุดใส่แล้ววับไปได้
วับ
first blood แรกด้วยอิมซันเซ่
เมื่อกี้มันหันไปถามว่าอยากตายท่าไหนฮะ
โอ้โหเดินมาสามสยองขวัญเลยฮะ
ครับคุณอยากจะตายด้วยท่าแบบไหนครับเมื่อกี้
อืม
จี้หาหนักมากจริงๆนะแล้วจี้ถูกจุดด้วยครับมันกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มี support ให้เดินเล่นง่ายๆครับ วี จี เอ็ม
เออท่าไหนไม่รู้แต่เรือไม่จอดแน่ๆถูกต้องนะครับแล้วมาที่ป้อมด้านล่างครับหนึ่ง
อืมท่าไม่ดีใช่ไหม อืม
tower แรกมาแล้วครับเบคอนไทม์
หลายๆเลยครับเกมส่งมาต้นเกมเห็นไหมเงินจะใกล้กันนะครับแต่ว่าภาพในเกมนั้นเป็นเบคอนไทม์ที่นำก่อนนะครับ
นี่ฮะยิงอัดใส่ซีครับแล้วเต่าเอ็กอยู่ใกล้ๆครับแล้วบีบไปที่ด้านล่างครับและฮานต้องไปเกคีปตรงกลางฮะตอนนี้ position ฝั่งของวีเจมเริ่มไม่ดีฮะ
นะเหนื่อยจะจัดเลยครับฮานตอนนี้ภาระเต็มหลังเลยนะครับ
และมาลิสเนี่ยที่ไม่มีคนเล่นด้วยเพราะตัวป่าต้องการเวลาครับ
ใช่
อยากจะไปซื้อนาฬิกาเหมามาหมดร้านจริงๆ
แต่เขาต้องฟาร์มไงอืมต้องฟาร์มไปเรื่อยนะครับ
เจอยูเอกกลางทางครับแล้วกระโดดหนีออกมาได้ครับเมื่อกี้ลิกเตอร์เกิดจะเกี่ยวไว้ได้และมาลิสครับเจอมากี้ด้านบน
จดจดจ้องจ้องนะ แต่ด้านล่างคุมมังกรได้แบบแน่นอนนะครับแล้วการที่เบคอนไทม์ได้มังกรเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้คุม
ใช่
map ก่อนแล้วอุ้ย
โอ้ นะครับเบคอนไทม์ขอ pause ก่อนนะตอนนี้
ครับผม
เกมยังดูได้เปรียบอยู่นะครับถ้าเกิดว่าดูนะครับ
จับแล้ว
เกมมาแล้วสาม สอง หนึ่ง let's go
ไปต่อครับผม enjoy ครับ
นี่ เอาโอเคนะครับตอนนี้เกมเริ่มกันต่อครับหลังจากที่ฝั่งของเบคอนไทม์ได้ first blood เดินมาเล่นกับเบิร์ด แอล บี ดูโยน skill มันน่ากลัวมากครับเบคอนไทม์
เนี่ยมอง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  นะตามภาพเลยครับ วี จี เอ็ม ไม่อยากเล่นแล้วครับหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่สู้นะครับแล้วประเด็นคือ tower ด้านล่างแตกเนี่ยต่อให้ไม่สู้ก็ต้องมาสู้นะครับ
ครับผม ดูว่าตอนนี้นี่สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ยังไม่ได้ขยับไปไหนครับแต่มีเบคอนไทม์เนี่ยที่ขยับไปก่อนเพราะป้อมด้านล่าง วี จี เอ็ม แตกครับ
ครับแล้วการที่ป้อมล่างแตกไวเวลาสวิชเนี่ยเลน fighter มันเล่นสบายความสบายยีน่าก็จะได้อานิสงส์นี้ไปด้วยนะครับ
และดูการเข้านะครับของ วี จี เอ็ม พอมาคุมเลนช้าเอาและหลอยฟรีครับ
แล้วมันเป็นลิกเตอร์อ่ะมันไม่ได้มารับเลนอะไรแบบนี้ง่ายนะครับ
และเหมือนเขารู้ชะตากรรมถ้าออกไปรับเลนเนี่ยนะครับเหมือนด้านล่างครับถ้าคนโผล่ไปเลือดลดเร็วกว่าป้อมแน่ๆ
ภาพไม่ต่างกันเขาเอาคนก่อนแน่นอนนะครับ
แต่สิ่งที่เขาน่าจะเน้นในการกันจริงๆเลยคือป้อมกลาง
อืม
เขาจะเสียป้อมกลางไปก่อนแปดนาทีไม่ได้ไม่งั้นหยานจะอยู่ลำบากครับ
จริงครับเงินของหยานจะเติบโตช้ามากครับแล้วยิ่งเป็น อาร์ อี ด้วยนะซึ่งเป็น jungle ที่เคลียร์ค่อนข้างไวนะครับเดินตาม map ได้ว่องไวการเงินจะทำให้ต่างมากขึ้นแล้วก็จะเล่นลำบากขึ้นนะครับ gold diff ตอนนี้เงินต่างกันพอประมาณนะครับ
ข้างล่างมาร์กี้เจอหน้ากวงไห่ครับแต่ของไม่ค่อยมีก็เลยกดดันได้น้อยครับในขณะที่หมูหวานเนี่ยพาเต่าเอ็กมาเล่นด้านบนนะครับเปิด
บีบแล้ว บีบบีบ
แอล บี ครับรอจังหวะเปิด Mark of the Hunter ครับพยายามจะเคลียร์แบบระยะปลอดภัยนี่ฮะช่วยกันเคลียร์ creep ล้วนๆไม่เรียกครับ
สับ โอ้ยข้างล่างข้างล่าง
อ้าวข้างล่างมาจ้าเอ๋เจอกวงไห่ครับ
จะมีเอาพีมาหนีบหลังนะครับโอ้ยข้างบนครับเซอร์ไพรส์ครับ
เอ้ยเจอหมูหวานครับตบแปะมาหนึ่งทีแล้วเนเจอเรียมาครับตีพยายามจะยิงครับและกด skill กันครับกด flicker หลบไปได้ครับหมูหวาน
ก็ไม่อยากจะ flick นะครับแต่โดนบังคับจ่ายนะครับเปิดมาได้สวยครับฮาน
ใช่ครับพอพี่ฮานครับกันมานี่ไลซิ่งวินผลักออกไป
ครับรู้แล้วว่าต้องเอาพื้นที่คืนนะครับเพราะว่าถ้าโดนเบคอนไทม์คุม map คุมหญ้าเนี่ยคือราสก็จะเล่นไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ลาสยังไม่ได้ส่งผลอะไรกับเบคอนไทม์เลยนะครับในขณะที่ ยู เอ คิมเซนี่ยิงเอายิงเอา
จะดูค่อนข้างลำบากแต่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับฝั่งตรงข้ามยังมีหยานอยู่นะ
อืมบางทีก็ยังไม่ได้ออกมาเฉิดฉายครับแล้วตรงนั้นเต่าเอ็กครับรับ damage ครับและใช้ ultimate ครับพยายามจะเคลียร์ creep
ครับน่าจะได้ passive ไปนะครับโอเครับไปเจ็บอยู่ พยายามที่จะ grouping นะครับเป็นเกมตามก็ต้อง group group กันเยอะหน่อยนะครับเพื่อให้ชะลอเวลาเกมให้มันเจ็บน้อยลงเพื่อไปช่วงในเวลา late game โอ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยมีจับมือจะเอา Dark Slayer และใช้เนเจอร์เรียมตรงนั้นครับเป้านิ่งๆครับแล้วเขายืนสู้เอาดีนะดูว่ามาร์กี้
โซสกอร์นะ
สวัสดีครับนายอึดเราอึดกว่า
ครับ เมื่อกี้คิมเพิ่งซื้อโซสกอร์นะครับ
โอ้เลื่อนถึงว่าเลื่อนไม่ขึ้นเลย
ใช่เพิ่งซื้อเมื่อกี้นะครับโซสกอร์เข้ามาบัดบัด
อืมแล้วมีจังเกิลสไตล์งานไปกลางวงครับและเล่นกับตัวคิมเซนเซครับและฮานเข้าไปต่อครับพยายามจะเอาคิมเซนเซให้ได้แล้วมาเอาเทนเตอร์ครับเก็บคิมเซนเซมาครับและตัวอามันพีเดินมาแต่มีคนขวางนั่นคือกวงไห่ครับและอามันพีครับเลือกที่จะไม่ไปต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงัด โอ้ก็หายเอาตัวมาบังได้สวยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเพลนี้แลกกับเลือดนะครับ นะดังนั้นทางเมกาทามมีโอกาสได้คุมมังกรนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินมากวงไห่จะเอาจริงเหรอโอ้ยไม่เอาจริงครับหลอกครับอ่ะแล้วมีคนหลงมาครับสำหรับฮานและตับโดยเต่าเอ็กครับลง
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
damage ไปฮานจะตายนั่นดูครับมีการยิงอย่างหมูหวานครับแต่ว่าฮานกดแข็งเอาชัวร์เพื่อจะรอดด้วยและเต่าเอ็กครับลากครับตัวกวงไห่กลับมาเพื่อที่จะแทบ
อุ้ย
burst damage กลับไปครับและมาลิสจะไม่ได้ตามมาต่อครับ
โอ้ฮานยอมจ่ายแข็งนะครับไม่จ่าย ulti นะไม่ยอมย่อนะครับ
อุ้ยเตะบอลเข้าโกลไปหนึ่งทีครับปั่นข้ามเลือดน้อยๆฮานกดเนเจอร์เลียมครับใส่ตัวของเต่าเอ็กครับและก็ใช้ skill สไลด์ออกมาง่ายๆฮะ
ครับกะจะขอเลือดคืนนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในระยะแล้วเยอะมากเท่าไหร่นะครับ
โอ้และดัน wave กลางมาดีครับเบคอนไทม์นะครับและ creep ล่างครับมาสูงด้วย นี่พยายามจะเคลียร์ครับเอาอีกครับเหลี่ยมในการเหวี่ยงโซ่ไม่ค่อยสวยครับและดูหมูหวานครับยิงป้อมยิงป้อมยิงฟรีครับแล้วก็ถอยกลับ
เจ็บเจ็บ อุ้ย ยีน่า รอหนีบอยู่ซ้ายขวานะครับแต่มันก็ทำไม่ไม่ไม่เล่นเสียงมากนะค่อยๆเล่นแล้วก็เดินออกเล่นแล้วก็เดินออกนะครับ
นี่มาแล้วครับตอนนี้มาโครครับเบคอนไทม์ยิงเช็คในพุ่มครับและไปตีป้อมนี่โอ้โหมันจะเอาอะไรไปกันฮะ
พยายามจะทำแบบนี้ลูปๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามบีบข้าง map นะ วี จี เอ็ม เหมือนจะรู้ว่าตรงนี้มันยื้อได้ไม่นานนะครับก็คือส่งคนมาไม่เยอะใช่ไหมแล้วก็ไปข้างๆก็ไปฟาร์มซ่อมเอานะครับส่งหัวไงไปซ่อมไกลๆเลยนะครับ
ครับผม ใช่เพราะตัวของหมูหวานไม่ได้ยิงป้อมแบบธรรมดาครับไม่ได้รอคีปเข้าแบบปกติครับ
เออ ก็ skill มายิงเนี่ยเนาะเนี่ย
เนี่ยดูฮะดูกด
เนี่ยแตก
skill ยิงไปแล้วครับ
เออ วี จี เอ็ม ก็รู้ครับว่าตรงนี้มันคงกันได้ไม่นานนะครับก็เลยกันแค่นี้
เอาแล้ว ตอนนี้ครับฮานเริ่มรับ damage ไม่ไหวแล้วดูมาร์กี้หนึ่งต่อสองมาลิสรอจังหวะแต่มาร์กี้รำสวนและออกไปที่ด้านล่างกดแข็งและเพื่อนกำลังจะมาและเล็งไปที่กวงไห่มาร์กี้ออกซ้ายครับบีซียิงเข้ามาและเป็นซีครับเก็บมาร์กี้มาได้ครับโอ้โห
โอ้
ทนจนสุดความสามารถแล้วและเอาป้อมกลางครับไม่สำเร็จครับเบคอนไทม์
ออกกลางครับ โอ้ วี จี เอ็ม เถียงได้ดีนะครับเนี่ยด้านล่างนี่รับไปเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามีหน้ามันจะไม่ได้อยู่ในจุดที่รับได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับมาร์กี้แอบมั่นใจไปหน่อย
ใช่แล้วเขามาไวนะครับอย่าลืมว่า วี จี เอ็ม ไม่ได้ damage เบาในเกมนี้นะครับตัว burst เยอะนะบางทีรับไม่ทันก็คือจบเลยครับยีน่าต้องรอล็อก shield นะครับ
เงินไม่ได้ห่างมากนะแค่พันเดียวเท่านั้น
ครับตอนแรกประมาณ สองพัน โกใช่ไหมตอนนี้มันขยับมาประมาณพันต้นๆแล้วนะครับ
เขาพยายามจะรอตำแหน่งเราก็ต้องดีเหมือนกันครับเพราะว่าตัวอย่างโจ๊กเกอร์โดนเข้าไปนี่
อ่า
ก็เต็มคาราเบลนะครับโอ้ยแล้วฮานครับกระโดดมาตบแปะใส่หมูหวานครับลง
เฮ้ย
ultimate มาตรงนี้ครับเดินหนีออกมาได้ครับเขามาหุบไม่ทันครับวีเจม แต่เราพยายามจะเข้าแต่ยังไม่มีครับช่องที่ดีเท่าไหร่ฮะและดูแล้วนี่ฮะเอามันพีเหวี่ยงครับรอจังหวะ
ครับ พยายาม จั่วเล่นนะครับหาจังหวะเล่นไปเรื่อย
แล้วส่งมาร์กี้ไปดัน wave ซ้ายแล้วนะครับและตัวมันพีกำลังไปดัน
อา
wave ล่าง
อาจจะต้องชะลอเวลาเล็กน้อยเพื่อรอของเพิ่มกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะไฟหน้าตรงเวลามาร์กี้รับ damage ไม่ไหวถ้ามาร์กี้ล้มทีมล้มเหมือนกันนะครับเกมนี้
ครับผม มาร์กี้ก็ต้อง full tank เลยครับช่วยตัวของเต่าเอ็กซ์
ต้องรับใช่ต้องมาช่วยเต่ารับนะครับเพราะว่า damage ฝั่งโน้นนี่พร้อมล้มแทงนะครับหลายๆตัว
อ้าว และมีเบิร์ดอาบีโผล่ด้านล่างครับมาร์กี้ครับขึ้นไปด้านบนครับพยายามจะเถียงและมาร์กี้ครับเจอตัวของกวงไห่และกวงไห่ลำใส่มาร์กี้ยัดไปหนึ่งดอกแล้วหมูหวานครับเดินเข้ามาช่วยลง
ให้เขาสู้ด้วยเนี่ย เจ็บนะ
damage ใส่ตัวของกวงไห่ครับและกด อาร์ สองยิงไปครับกวงไห่กำลังจะตายเลือดเหลือนิดเดียวโอ้แต่ว่ามาลิสกระโดดมาเก็บหมูหวานได้ครับ
อุ้ยแล้วมาร์กี้ไม่ตายนะครับ
โอ้มาลิส
ส่วนออพีด้านล่างไปปะชาดากับเบิร์ดเอลวีนะครับอ่าเอามันพีเสียขอไป นะครับ
ครับผม
ไปบวกกันข้างล่างอยู่นะครับไฟสี่สี่นะเมื่อกี้
เดินมาช่วยแล้วครับ
ยัง ที่เห็นนะ damage ของทาง วี จี เอ็ม ก็เติบโตแล้วนะครับแล้วก็หยาสิบสองแล้วสิบสามแล้วนะมันไม่ได้รับกันได้ง่ายเหมือนช่วงต้นเกมแล้วนะครับดังนั้นต้องระวังให้ดีครับ
ใช่มันพีสิบห้านานแล้วนะแต่ว่ายังไม่มี
อืม
Impact อะไรกับเกมเอาแล้วตรงนี้ครับฮานกระโดดเบิร์ดอาบีกระโดดเข้ามากลางวงครับแล้วเป็นอาร์มันพีครับที่ได้มังกรมาแล้วเขาอยู่กลางวงอาร์มันพีโดนมาลิสเก็บและหมูหวานครับไม่รู้นะไปยังไงครับแต่ว่ายังเกิดอยู่ครับยังตายเกิดอยู่ครับเต่าเอ็กครับเดินมาไล่แล้วเก็บมาลิสได้ครับส่วนด้านขวาครับมากี้รับอยู่สามแต่ว่ากวงไห่ยังสะบัดดาบต่อครับและเก็บอีกหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย โอ้แมริส อุ้ย
kill ครับในขณะที่ฮานรับทั้ง damage ป้อมรับทั้ง damage คนอ้าวแต่ว่าป้อมไม่ยิงต่อครับจังหวะไม่เป็นใจแต่หมูหวานไม่เป็นไรผมยิงต่อได้และจรวดยัดใส่ตัวของฮานเข้าไปหลอจังหวะตัดของกิมเซหนึ่งจังหวะแต่ว่าตีตี
อุ้ย
อยากจะมาช่วยเหรอแล้วยิงสามใส่ฮานอีกหนึ่งดอกครับหมูหวาน
อ่าแต่ทำให้เห็นนะครับว่าหยานอันตรายแล้วนะครับอยู่ในโซนอันตรายนะ คือถึงแม้ว่าเกมจะดูตามครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าคุณดูตังของไห่จริงๆครับตังของหวงไห่ไม่ได้ตามตอนนี้นำด้วยนะครับ
ใช่ครับ
คือตอนนี้เหมือนไม่ได้ใช้ตัวเอาอีได้อย่างเต็มที่นะเพราะว่าต้องเอาไปแยกดันนะครับแต่ถ้ามาเข้า fight ตรงๆเนี่ยเขาอาจจะเจอไวโอกับรัสต่อยตายยิงตายนะครับก็เลยพยายามจะทำหน้าที่เป็นตัวแยกดันแล้วให้มาร์กี้ไปเล่น fight แต่มาร์กี้ยืนไม่ไหวครับเจอหยานมันแรงอะ
หยานแรงไวโอแรงมันแรงกันหมดครับ
นะครับต้องระวังนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่มาริสมาเติมจังหวะสวยด้วยแล้วมาแล้วครับของถวายพานนะอาร์ติโอฟ
ครับผม
เล่นเต็มคาราเมลแน่นอนครับไฟหน้า
กระโดดใส่พร้อม flicker ต้องมีครับจังหวะแบบนี้
ต้องระวังครับเกมนี้ไม่ได้ตกเป็นรองนะ วี จี เอ็ม
จังหวะสู้ได้เลยเพราะมีตัวรับ skill ฟรีอย่างริกเตอร์ด้วยครับดูดูเบิร์ดเอลบีครับเดินใส่เลยฮะ
เจ็บจัดๆอ่ะเจ็บมาก
แล้วสับไปไม่โดนอะไรเลยครับสำหรับเต่าเอ็กแล้วเขาจะเปิดใส่ดาร์คเลเยอร์และเอามันพีอยู่ในพุ่มหมูหวานครับ
เฮ้ย เอ๋จะเอาเหรอ
เอาแล้วเขาไม่ได้เช็คครับแล้วเต่าเอ็กครับไปดันเบิร์ดเอลบีออกก่อนด้านขวาครับในขณะกินเซมาด้วยหมูหวานก็มาเหมือนกันและตัวเอาพีมาเป็นนี้ครับแล้วได้อินฟินิตลีเยอร์ครับเอามันพีและเก็บเบิร์ดเอลบีได้ครับตรงนี้แต่ว่าหมูหวานต้องถอยครับเพราะว่าข้างหน้าเขายังอยู่และหยานครับเรารำครับอยู่กลางวงครับและเต่าเอ็กครับรับ
หมื่นหนึ่ง ห้าพัน โอ้ ลิกเตอร์ตาย หยันหยัน
damage ไม่ไหวตายไปหนึ่งคนครับได้ดาร์คเลเยอร์มาก็จริงแต่ว่าเราตายไปสองและพยายามจะฝืนเพื่อที่จะไปตรงนี้ครับเก็บได้เพิ่มเติมครับสำหรับพวงไห่ตายลงไปครับและตรงนี้หมูหวานยังอยู่จริงต้องเก็บไวโอให้ได้ถ้าอยากจะไปต่อแล้วยิงเก็บมาลึกได้ครับสำหรับหมูหวานและหมูหวานอยู่คนเดียวแล้วยิงใส่ครับตีและยิงครับมีแข็งและกระโดดมาอันตีใส่ฮันมาด้วยยิงยิงรอจังหวะย่อยิงนะครับแล้วเป็นตีครับอยู่ด้านซ้ายแล้วกดหน้าต่อมาเอาแล้วเจอหน้าตีครับเอาใครดีแล้วข้างหน้าก็ตีข้างๆก็เป็นฮานและเดินเข้าไปต่อครับสำหรับหมูหวานและเห็นแล้วว่าเขาเลือดน้อยเฮ้ยเดินโซโล่เลยหมูหวานเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยัน ไวโอ อ๋อเอ้ย มาดิ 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 เออ มาดิ เฮ้ย what มาดิ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งลุมสอง
เฮ้ยหนึ่งลุมสอง
อะไรครับเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห ช็อตเมื่อกี้โชว์เลยครับหมูหวาน คือรับจังหวะรอ skill ได้อย่างทันท่วงทีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่า วี จี เอ็ม น่ากลัวมากๆในจังหวะการได้นะครับแต่อย่างนี้ที่เบคอนไทม์ไม่ได้ล้มลงไวขนาดนั้นครับยังมีตัวเถียงเหลืออยู่นะครับนั่นคือเป็นเรื่องดีเลยนะครับ
โอ้โดยเฉพาะหมูหวานครับเมื่อกี้นี่กลัวหมูหวานล่วงมากฮะ
ลุ้นมาก คือเมื่อกี้มือนี่กำเลยฮะโอ้โหไม่ได้กำปืนกำพระ
โอ้โหกวงไห่เดินมาแล้วและอีกสามสิบวินาทีครับของจริงอะหลังจากนี้ครับกอล์ฟสเลเยอร์ฮะ
ใช่เมื่อกี้นี่เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ
โอ้ยออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเฉยเป็นแค่ appetizer นะ ของทานเล่นก่อนครับเมื่อกี้ของจริงกำลังมาเสิร์ฟครับสิบห้านาทีนะ
ครับผม
แต่ทำให้เห็นครับว่าของไห่เป็นภัยอันตรายมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ใช่และตัวลุมของเรานี่ก็ไม่ได้เยอะมากเลยครับกวงไห่ก็ค่อนข้างรำสบายนะ
ได้ลุ้น
เพราะฉะนั้นคิมเซอาจจะต้องแม่นครับและกดดันแนวหลังให้ได้ก่อน
ครับเล่น position สำคัญมากเลยนะครับเมื่อกี้มีจุดที่ ยู เอ โดนติดตัวด้วยนะครับ
เอ้ยและกลางน้ำครับเจอหน้าเบิร์ด แอล บี และยิงตัดครับ
โอ้เจ็บเจ็บอ่ะ
แต่เขามีท่าสองรับ damage อยู่
ครับเลยเฉลี่ยไปนะอ่ะช่วงเวลาสำคัญมาแล้วนะครับ ไปดัน wave ล่างทิ้งไว้ก่อนครับส่งทางมาร์กี้ไปดันไกลนะ อ่ะห้าสิบเก้าอ่ะได้ป้อมล่างครับ เกมมันต้องกดดันเหมือนกันทีเดียวนะครับเกมนี้สูสีทีเดียวครับ
อาก็สเลเยอร์นะครับ ใครพลาดอาจจะเสียเกมนี้เลยนะครับโดยเฉพาะฝั่งของ วี จี เอ็ม ที่โดนถอดป้อมกลางและป้อมล่างที่เป็นป้อม slow ไปแล้ว
ครับ
โอ้และป้อมซ้ายครับเหลือเหมือนไม่เหลือ
เหลืออีกจิ๊ดหนึ่งนะครับ
และหานก็เข้าสุดไม่ได้นะครับตัวของเต่าเอ็กพร้อมที่จะลากมาและข้างล่างทำ wave สวยครับเบคอนไทม์
ครับมันจะเป็นจังหวะยิงชักเยอะแล้วนะครับหลังจากนี้ครับคนดูเป็นเรื่อง macro แล้วนะครับ
กดดันดีครับและมาร์กี้โผล่หน้าไปเจอเบิร์ด แอล บี ครับเมื่อกี้ครับดึงความสนใจครับ
ครับเอาจริงจันวินครับเกมนี้เป็นเรื่องดีของเมกาไทม์ที่เสีย tower ไวนะครับเพราะว่า tower เสียไปแค่ป้อมเดียวเท่านั้น
ครับผม
นั่นเป็นเรื่องดีเลยนะครับเพราะว่าในการคุม god ทางเมกาไทม์จะมีความง่ายกว่านะครับ
โอ้และกงไห่ไปยืนอยู่ในพุ่มหมูหวานครับ นี่ไม่ดันคีบบนด้วยฮะ แล้วหมูหวานก็เรียกว่ารู้ตัวดีครับไม่อยากโผล่ไปเร็วครับ
ไม่รีบไม่รีบไม่อยากรีบโผล่นะครับ นะส่งเบิร์ดบีไปรับ wave creep ที่เหลือก็ล่างเกมมันนิ่งนะครับแล้วค่อยๆบีบใน map นะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างอึดอัดสักเล็กน้อยต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยอยากเปิดก๊อตกันเท่าไหร่ด้วยนะคอมนี้นะครับ
ใช่ครับ
เสี่ยงทั้งคู่นะต่างฝ่ายอยากเล่น fight มากกว่าด้วยด้วยนะครับทั้งสองทีมเลย
แต่พลังในการ wave clear ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราแอบดีกว่าเขานิดนึง
ครับ
ตัวอย่างยูเอะมันเคลียร์ไกลเคลียร์ไกลครับด้านบนครับโอ้ยป่าเจอป่าแล้วเขาเปิด
โอ้ย
ulti ไล่ครับวงไห่
อ่ะเป็นหยานะครับ <laughs> ไม่อยากเล่นอยู่แล้วนะครับ เจอก็ต้องออกเป็นสาเหตุด้วยครับที่อาร์พีไม่อยากไปเล่นใน fight ตรงๆครับจานวินเพราะว่าไปเจอหยานนี่แหละครับ เข้าไปใน fight ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าตัวอาร์พีจะได้ออกนะครับก็เลยพยายามจะเล่น split กับ map แทนนะเพราะว่าเกมนี้ดับเอาอีกมาไวครับ
แต่หยานเปิด ulti ไปแล้วและพยายามจะเรียกเพื่อนมาซ้อนครับเผื่อ
เออล่อ
ตัวอามันพีเก่งอีกฮะ
อ่าแต่ด้านล่างมาร์กี้ไป set wave นะครับลิกเตอร์รับสองคนอยู่นะครับตรงนั้นเห็นไหมเออโดนตึงๆไว้อยู่ครับทางพี่เบิร์ดเบิร์ดอาบี
โอ้แล้วเต่าเอก็ไปดันใส่เบิร์ด แอล บี ทิ้งไว้ครับ อ่าแล้วใช้ Mark of Hunter ไปแล้วด้วยครับเบิร์ด แอล บี
จ่ายไปแล้วนะครับยอมกันไปเลยนะ
โอ้แล้วป้อมด้านบนครับเป็นข้างทามน่าจะยอมเสียครับ
น่าจะไม่ทันนะไม่สุดท้ายพอดีนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรเปิดป้อมบน
แต่มาร์กี้นี่ดันลึกสุดใจเลยนะ
คือตอนนี้เขาต้องพยายามให้ วี จี เอ็ม ไม่กรุ๊ปห้าครับจารย์วิน
อุ้ยแต่ข้างบนเอามันพีต้องเลือกทางกลับดีๆนะ
เฮ้ยเขาจะแอบ เอ อกุ้มกินคน
เอาและขยับมาข้างพุ่มหมูหวานครับ
เออ นี่มันอะไรนะ skin เพนกวินจักรพรรดินะ
เฮ้ย skin เพนกวินจักรพรรดิมา
สามวันชอบพูด ไม้โตะเนี่ยคู่นี้เลยครับ
อ๋อเพนกวินจักรพรรดิ
ใช่ ชูแผงคอ
เออ ดูครับจับมือเริ่มเช็คทีละพุ่มครับตัวของเต่าเอ็กครับพยายามจะดูให้ได้หมดครับว่าเขาอยู่ตรงไหน
เป็นตอนนี้มันเป็น Intel War นะครับสงครามข้อมูลนะครับ อ่ะโผล่ล่างนะครับมาร์กี้ครับปั่นปั่นครับเอ้ยเฮ้ย
ครับ อ้าวและเปิดมาร์คออฟนันเตอร์ใช้ Jungle Strike เกี่ยวครับและมาลิสพยายามจะเดินมาหามากี้ให้ได้อีกนิดเดียวเท่านั้นครับในขณะที่ตัวอมพีเดินมาจ้าเอกครับกระโดดไปกระแทกเห็นหน้าแล้วฝั่งตรงข้ามเข้ามาแล้วเหมือนเขาจะพลาดครับตรงนี้นะแต่มากี้ตายไปก่อนครับในขณะที่เบิร์ดเอลบีกับมาลิสยังรอดฮะ
เอาสวน หัวไง
โอ้แล้วกวงไห่เดินหาได้แต่ข้างหลังครับพยายามจะเกี่ยวตัวหมูหวานไว้ครับฮานแต่ ไม่สำเร็จครับ
reset reset reset
reset กันต่อครับแต่เราเสียมากี้ไปแล้วครับ
ครับสี่สิบวินะครับ
โอ้แล้วเขา regen ครับสองคนนะ วี จี เอ็ม
อืมแต่ก็ยังเปิดก๊อตไม่ง่ายนะครับอ่าเทนแยกดันเฉย
นี่ไง อ่าเปลี่ยน job แล้วนะครับ
เออ เปลี่ยนคาร์ดเฉย อ่ะ
เอาแล้ว วี จี เอ็ม มาด้วยตัวปูฮีโร่เอาแล้วหมูหวานครับโอ้โหเจอลากกลับมาครับดีว่ายังหลบกลับมาได้มี
เชิงเฮ้ยหมูหวานอุ้ย
flicker อยู่ครับแล้วเสีย flicker ไปแบบนี้โอ้โอกาสเสียก็อตเลเยอร์เยอะมากครับเบคอนไทม์
เอาละครับยังไงฮะกอสเยอร์เปิดแล้วครับโดยทาง วี จี เอ็ม ด้านบนเต่าเอ็กยืนมองครับเช็คเลือดก่อนเช็คเลือดเช็คเลือด
มาครับพยายามจะเช็คอยู่นะครับตรงนี้อามาทีรอแล้วเหวี่ยงตัวเองสามหมื่นสองอ่ะแล้วไปเจอกลางป่าครับนะตัวของครับมาลิสและไปใช้ได้ก็แชทกันแล้วเป็นอามาพีเก็บได้แต่ว่าตัวเองครับจะโดนใช้ก่อเกิดไปเหมือนกันครับแล้วเจอเบิร์ดอาบีครับฟันเก็บไป
สามหมื่นห้า สามหมื่น ชะลอ มาลิ เฮ้ย ก๊อตลี
เลือดของกอสเลเยอร์ลีแล้วครับในขณะที่ฮานครับไปยื้อครับตัวของเต่าเอกและคิมเซด้านบนครับและควงไห่มาพร้อมกับตัวของฮานโอ้และตัวเบิร์ดอาบีเข้าไปหาคิมเซและเก็บได้เบคอนไทม์คือต้องเลือกครับว่าจะไปต่อหรือถอยครับและตรงนี้ครับหมูหวานยิงใส่ตัวของฮานฮานครับรับ
เอาสวม
damage ไปเยอะมากครับอ่ะเริ่มเป็นหมูหวานครับกระโดดไปข้างหน้าครับหวังว่าจะ
โอ้หัน
burst damage เก็บเขาได้และใครตรงนี้ครับหมูหวานยังพยายามจะยื้อต่อแต่ว่าคงหายตายก็จริงแต่เขามีเกาะเกิดและเหลือเพียงแค่มาร์กี้คนเดียวแบบนี้
ว่าไง
วี จีเอ็ม
โอ้ย
โอกาสแพ้น้อยมากแต่ว่ามาร์กี้เขาเถียงมาร์กี้เขาเถียงเฮ้ยแล้วเขายังกันได้ครับแล้วเขาเอาตัวเองกลับไปได้ด้วยครับมาร์กี้
เฮ้ย มาเด้ เฮ้ย เฮ้ยแต่เขาจะเสี่ยงเปิดก๊อตเขาเขาจะเสี่ยงเปิดก๊อต
และเลือดเขาน้อยตายนะฮะแต่มาร์กี้มีเกาะเกิดเขาก็มาเสี่ยงเหมือนกันมาแล้วรู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองครับมาร์กี้เดินมาครับและเจอหน้ามาร์กี้ครับสะบัดใส่
เฮ้ยเฮ้ย มาเด้ เอามาเด้ เฮ้ย
skill ตรงนี้เลือดเหลือประมาณสองหมื่นครับ
สามหมื่นต้องยอมนะครับ
ต้องยอมเลยครับ
ต้องยอมครับต้องยอมครับ
แต่ว่าตัวของเบลไทม์จะเกิดกลับมาได้อยู่
ครับถือว่าไม่ฝืนแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เข้าไปนี่น่าจะมีโอกาสในการเสียเกาะเกิดฟรีๆนะครับโอ้แต่ไฟด้านหน้านี่อย่างที่เห็นเลยครับว่าพื้นที่ วี จี เอ็ม บีบได้ดีจริงๆครับจานวินครับตัวจ่าย damage ของฝั่งเมเกิลไทม์เนี่ยโดนบีบอัดไปหนักค่อนข้างมากนะครับทำให้ตำแหน่งการจ่าย damage นั้นไม่ค่อยมีเหลือเท่าไหร่นะครับ คือกว่าที่เราจะไปปิดฝั่งตรงข้ามเขาได้เนี่ยใช้เวลาเยอะนะครับแล้วตัวของอาอีครับที่พอไปโหนตรงนั้นแล้วไปเจอแมริสครับ
ครับผม
ทำให้การปะทะนั้นเกิดขึ้นด้วยความไม่ตั้งใจขนาดนั้นฮะ มาริสยืนดักอยู่ตรงนั้นครับ
แล้วตอนนี้
โอ้เพนกวินจักรพรรดิ
เพนกวินจักรพรรดิ
นะแต่ก็ถือว่ายื้อได้ดีครับผมมองว่าก็ยังดีกว่าไปตายตรงนั้นเพิ่มนะครับไป reset กันใหม่ครับ
จริงครับ พอเลือกที่จะบวกนี่ผมนี่ใจสั่นเลยฮะ
อ่าเสียเสียได้ครับเออแต่ว่าอย่าเสียเยอะกว่านั้นครับ
ใช่ถ้ามาที่ไม่อยู่นี่บอกเลยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่เขาปล่อยแล้วครับก็สเลเยอร์ที่ด้านล่าง
ครับนั้นก็ต้องระวังตัวของ ซี ด้วยนะครับไบโอตัวนี้พร้อม all in แล้วนะครับเติบโตเต็มวัย
ขยับไปยิงครับ
ปล่อยก๊อตล่างครับมีเว็บเป็นการ์ดอยู่อีกนะครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆ reset กันใหม่ครับ
อาจจะยื้อกันพอสมควรแล้วตรงนี้
คืออาจจะต้องหาจังหวะในการโถมหลังด้วยครับอย่างน้อยก็ต้องไปเจอตัวแบบไวโอเลตอะไรอย่างนี้นะครับแต่ซียืนระวังตัวมากๆเลยนะครับไม่ค่อยมีโอกาสในการที่จะเปิดโอกาสให้ล้วงเท่าไหร่
โอ้แต่ปล่อยด้านล่างจะเอาป้อมกลางครับแล้วเลี้ยงตัวของเวนการ์ดมาด้วยฮะแล้วหมูหวานพยายามจะเกียร์ต้องระวังการลากของเขาครับและป้อม slow กำลังจะแตกครับเรียบร้อยครับไปวี
อ่ะ
จี เอ็ม ครับที่ได้ป้อมมาแล้ว
ครับล้อป้อมนอกครับเหลือด้านสองด้านด้านป้อมสองนะ ด้านบนและด้านนะครับ
โอ้และกอสเลเยอร์เรายังไม่ได้ไปเคลียร์เลยนะครับเขาพยายามให้ภาวะพะวงอยู่ที่เลนกลางกันก่อน
อ่ะอย่างน้อยเคลียร์บรรยากาศก่อนนะครับแล้วค่อยสวิชไปด้านล่างนะครับอาจจะต้องเสียไปก่อนครับเนี่ย tower tier สองครับ
ต้องระวังเบิร์ด แอล บี ตัดด้วยนะครับด้วยจังเกิลสไตล์พร้อมออฟมาร์กับฮันเตอร์แรงแล้วนะครับ
ก็มี damage เนาะแล้วไวโอเคาะป้อม
โอ้ยแล้วไวโอเคาะป้อมครับเอาและ wave แวนการ์ดกำลังจะเข้าด้วยตรงนี้ครับแล้วเราจะดูเคลียร์ช้าครับไลซิ่งวินครับและ skill ของมาร์กี้ครับ wave ออกไปก่อนครับและทำให้ไม่ได้อยู่ในระยะโจมตีสิ่งก่อสร้างครับแต่ข้างล่างครับกอสเลเยอร์ครับเป็นหมูหวานที่พยายามจะเคลียร์ครับและป้อมด้านล่างวีเจมได้ไปแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้เบคอนไทม์กลับมาเสียเปรียบครับ
โอ้ วี จี เอ็ม เล่นใจเย็นมากนะครับคือเมื่อกี้นี่พยายามจะดึงเชงสองจังหวะนะเอาไวโอไปเคาะกลางแล้วก็เอาตัวของก๊อตเนี่ยไปดันล่างไว้แล้วให้ลิเตอร์ค่อยๆเคาะเอานะครับเล่นแบบรัดกุมมากครับ วี จี เอ็ม ครับตอนนี้เกมกลับมาอยู่ข้างเขานะครับด้วยการที่มีตัวของหยานนะครับไม่น่าจะมีตัวอะไรไปรับมือหยานง่ายๆเลยครับตอนนี้
ใช่ครับอ้าวแล้วมาเล่นกับมาร์กี้ด้านบนครับเบิร์ด แอล บี กวงไห่ก็มั่นใจครับตรงนี้ อ่าต้องรอจังหวะแล้วเต่าเอ็กเดินมาพยายามไปให้ถึงตัวบางๆแต่เต่าเอ็กพยายามจะฝืนตรงนั้นและเสียเลือดไปมากจริงๆครับแล้วหมูหวานครับไปลง skill ใส่ฮานแต่ว่าเอซีเกือบตายแต่ฮานเก็บเต่าเอ็กมาได้แล้วเราไม่เหลือตัวแทงที่อยู่ด้านหน้าครับต้องระวังจังหวะนะอ้อมมาแต่ว่ามาลิสจะเหมือนจะเจอตัวของอมันพีครับก็เลยไล่ออกไปพร้อมกับกวงไห่เอาแล้วนะครับและดูว่าเบิร์ก
เอาอีกจะอ้อม อุ้ย
damage มาลิสลง skill มาเต็มที่ครับแล้วเก็บอมันพีได้แต่ก่อเกิดตรงนั้นดูเหมือนจะสั้นและเป็นกวงไห่เก็บอมันพีมาอีกหนึ่งคนแต่ว่ามากี้ไปเล่นกับซีแต่ว่าระยะ skill มันไม่ถึงและปิดเสื้อมันไม่ระเบิดครับก็ยังจบไม่ได้ในกันที่เบิร์ดเอลบีครับติดพันกับหมูหวานอยู่หมูหวานยิงใส่ตัวของเบิร์ดเอลบีและไก่ครับมีคนก่อเกิดอยู่ด้านหน้านี่คือมากี้มากี้หนีเข้าบ้านไม่ทันครับเหลือเพียงแค่ตัวของยูเอะครับโอ้และเป็นครับหมูหวานครับเป็น
เฮ้ยสิสิ ผีเสื้อ เขี้ยว ไอ้ป๊อป
shutdown ใส่ครับเบิร์ดเอลบีได้
โอ้ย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 โอ้
ไวโอเลตไวโอเลตตัดกันตัดตัดตัดก่อนครับตัดก่อนแต่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
wave ล่างเขามาเต็มครับแล้วตอนนี้เขายังอยู่กันสี่คนหวงไห่รอจังหวะในการเข้ามี ultimate ด้วยครับ
โอ้ยต้องหัวไง
และตัวหมูหวานครับเดินมาตรงนี้ครับมีก่อเกิดครับคีปโอ้โหและคีปตัวบัลเลอร์บัลล่าเลยครับโอกาสการบ้านน้อยมากครับสำหรับตัวของครับเบคอนไทม์และดูตียิงบ้านยิงบ้านยิงบ้านเรียบร้อยครับ
คลิปคลิปคลิป คลิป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 
วี จี เอ็ม ครับตีไข่แตกมีอย่างน้อยห้าเกมในคู่นี้